ตาด้วย แต่ด้วยอายไลเนอร์ สวย อ๋อ แล้วก็ชึบ ชึบชึบ คิ้วหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เออโดนแป้ง มันล้างออกได้นะป๋า
หืม
มันล้างออกได้
มันล้างได้อยู่บ่
ได้อยู่ คิ้วหายไป
แน่ใจนะว่าสวย
สวยแน่นอนถ้าเพิ่มคิ้ว
เนอะ
อือฮึ
อ๋อถ้าเพิ่มคิ้วให้เนี่ยสวยเลย
ใช่
อืม
ตอนนี้ช่างเสริมสวย
ดับดับดับ
อันนี้เป็นวิธีแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอ
ตอนนี้ช่างเสริมสวยตัวน้อยกำลังเสริมสวยให้ลูกค้าอยู่นะ
แน่ใจนะว่าเป็นวิธีแต่งหน้าที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
คะตอนนี้
ตาต้องดำดำหน่อย
อ๋อ
ลูกค้าจะไปออกงานที่ไหนเนาะวันนี้มีช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้
ต้องออกดำๆหน่อย
ใช่
ถึงจะดูสวย
อือฮึ
อุ้ยงานเข้า
ไปเราตรงนี้
อืม
ดูเทคนิคการเขียนปากเขานะคะพี่น้องคะ
แล้วหนูจะเขียนคำ ยับ แล้วก็เจอ
อืม
ยับ
อืม อืม
ยังไม่ถึงอ่ะ โอเคยักษ์พ่อ
เหรอ อุ้ยสวยขนาดนี้เลยลูก
ใช่
โดนแกงไปแล้วนะคะตอนนี้
ต้องมีสิวด้วย ต้องมีสิว มันล้างไม่ออก ล้างออกอยู่
อืม
มันล้างไม่ออก มันล้างออก
อืม
เอาไปอายไลเนอร์มันล้างออกอยู่
เหรอ
แต่นี้มันอาจจะล้างไม่ออกนะ
เหรอ
ล้างออกอยู่แต่มันจะแดงๆหน่อย
ลูกค้าสงสัยจะพอ
อุ้ย สวยสุดหรือยังนี่ลูก
ยัง อย่าลืมเขียนคำนี้ด้วย
ยังสวยไม่สุดอีก
ยักษ์พ่อก็ต้องมียักษ์
เหรอ
ใช่
สวยขนาดนี้ยังสวยไม่สุดอีกเลยลูก
แปรงปัดแก้มอยู่ในถุงไง่
ใช
ในถุง
อุ้ย
นะ แม่ นี่
อุ้ย
สวย
อ้าวแล้วพ่อจะไปที่ไหนได้เลยนี่ถ้าสวยขนาดนี้ อุ้ย
ว้าว
อุ้ยเสียงปรบมือด้วย สวยที่สุด สวยในซอย สวยที่สุด
ไปส่องตรงกระจกสิ
สวยในซอย อุ้ย
บ้าไปตรงแสงสว่าง
อุ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะลูก
ตาดำดำ
ฮะ อุ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะ อุ้ย สวยจริงนะลูกนะ
จริง
โอ้ย
สวยมาก
โอ้ยโอ้ยอาช่างเสริมสวยฝากช่องหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดติดตามช่องนะคะแล้วก็
อะ
ช่อง
อะไรนะ
ในจอนะ
เอาอันชื่อช่างอะไรชื่ออะไรล่ะ
ชื่อใบบัว
อ๋อชื่อช่างชื่อใบเฟิร์น ใครอยากสวยอยากหล่อ อยากเจอสภาพแบบนี้อยากคือสวยแบบนี้ ก็ติดต่อทาง ช่างเสริมสวยน้องใบเฟิร์นได้ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย